สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Shopping on ที วี กับผมโออภิวัตรสำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสายยาง สายยางทั่วไปทุกคนจะใช้เป็นสายยางแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือก็อาจจะมีสายยางหลาย ๆ แบบ แต่ปัญหาที่เจอก็คือสายยางส่วนมาก จะพับเก็บยาก หรือถ้าเราไม่เก็บก็อาจจะเกะกะ หรือทำให้เกิดการเสียหายที่เร็วขึ้น วันนี้รายการ Shopping on ที วี ของเราขอนำเสนอสายยางยืดได้หดได้นะครับ ทั้งหมดจะยาว สิบห้า เมตรนะครับ โดยด้านนี้ด้านนี้ก็คือเราจะใช้เชื่อมต่อกับก๊อกธรรมดาทั่วไปก๊อกน้ำซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ มันสามารถต่ออาจะเป็นคล้ายๆหัวเดียวกับเครื่องซักผ้าครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่ง จะเป็นหัวแบบนี้ครับ และจะมีหัวฉีด ซึ่งปรับได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับนี่นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงในการต่อเข้าแบบนี้นะครับ เวลาเขาออกก็แสนง่าย เวลาพับเก็บ ก็ง่ายครับ แค่นี้นะครับ ยาว สิบห้า เมตร เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าประสิทธิภาพในการใช้เป็นยังไงครับ ลองมาดูกันนะครับว่าการติดตั้งง่ายแค่ไหน นี่นะครับ ก็เป็นหัวก๊อกที่ผมบอกนะครับ เป็นหัวก๊อกธรรมดาที่มีขายตามร้านทั่วไป เราแค่เอาสายยางเสียบเลยครับ เราจะมาดูการยืดหดตัวของสายยางกันนะครับ อันนี้จะปล่อยน้ำเข้านะครับ นี่นะครับ สายยางยืดตัวสุดแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาดูว่าเวลาปล่อยน้ำออก ปิดก๊อกน้ำครับ ปล่อยน้ำออก นี่ครับ จะคืนกลับสู่สภาพเดิมครับ เดี๋ยวลองมาดูว่า ความแรงและความยาวแค่ไหน นี่ครับ เวลาถอดเก็บก็แค่ดึงตัวนี้ออกมาครับ ตัวนี้คาไว้กับก๊อก ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับสายยางยืดได้หดได้นะครับ หรือสายยางอเนกประสงค์ แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษครับ สำหรับ ผู้ที่สั่ง ห้าสิบ สายแรก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ แต่เราไม่แถมสายยางครับ โอ้โห บ้านเดียวใช้เส้นเดียวก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สองเส้น นี่ครับ เราแถมตัวกดโค้กครับ ครับ กดให้ดูครับ นี่นะครับ มหัศจรรย์ไหมครับ ไม่ได้เล่นมายากลนะครับ อันนี้คือโค้กจริงๆนะครับ เพิ่งซื้อมาครับ ตัวกดโค้กนี้ก็คือจะใช้แรงดันของแก๊สในตัวโค้ก ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเปิดขวดโค้ก แก๊สจะออกหรือจะได้ยินเสียง แต่เราใช้แก๊สตรงนั้นเป็นแรงดัน ให้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับสำหรับท่านชายที่สั่ง ห้าสิบ ท่านแรกเราแถมให้นะครับ ถ้าเป็นท่านหญิงก็ไม่ต้องน้อยใจครับ อ่าเราก็แถมให้เหมือนกันครับ อันนี้เป็น ไฮไลท์เส้นผมทั้งหมดจะมีสีสี สำหรับออกงานสังสรรค์ต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เลยครับไฮไลท์ชั่วคราวและล้างออกง่ายเพียงแค่ ล้างด้วยน้ำเปล่า ก็ออกครับสามารถทำได้วันต่อวัน อันนี้เราแถมให้ฟรีนะครับสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกที่โทรมาสั่งสายยางอเนกประสงค์ของเรานะครับ ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้นครับ ที่โทรมาสั่งเราแถมให้ทันทีตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมโออภิวัตรต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ